สวัสดีค่ะ ครูเฟิร์นไบลิงกัวนะคะ มาลองแปลคำศัพท์ต่อไปนี้เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ แต่ละข้อน้องๆจะมีเวลาประมาณ สาม วินาทีในการคิดหาคำตอบนะคะ มาลองดูกันเลยค่ะ
นาที Minute วินาที Second การกระจัด Displacement สำหรับน้องๆประถมอาจจะไม่เข้าใจเนอะว่าอะไรคือการกระจัดนะคะ แต่พี่ๆมัธยมน่าจะน่าจะรู้ละนะคะ อ่ะ การกระจัดเนี่ย ก็คือระยะทางจากจุดเริ่มต้นไปที่จุดสุดท้ายค่ะ ระยะทางที่สั้นที่สุดจากจุดเริ่มต้นไปที่จุดสุดท้ายนะ อันนี้คือ displacement การกระจัดค่ะ ทิศทาง Direction ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อีสานค่ะ Northeast ก็คือคำว่า north ที่เหนือ ที่แปลว่าเหนือ แล้วก็คำว่า east ที่แปลว่าทิศตะวันออก มาเชื่อมกันใช่ไหมคะ แต่เราจะไม่อ่านแยก เราจะไม่อ่านว่า north east นะคะ จะอ่านเชื่อมเสียงเป็น northeast เชื่อ Believe I มาก่อน e นะคะ believe อันนี้จะแปลว่าเชื่อแบบ เหมือนเชื่อในพระเจ้า เชื่อในพระพุทธเจ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า คำภาษาไทยคำว่าเชื่อมีมีหลายความหมายโดยในเนาะ ปริมาณ อ่ะ ถ้าเป็นทางการนะคะ ก็จะใช้คำว่า quantity ถ้าแบบง่ายๆหน่อยก็ใช้คำว่า amount นะคะ ชนิด Type จริงๆแล้วมีอีกคำหนึ่งนะคะ kind K I N D ค่ะ kind อันนั้นแปลว่าชนิดได้เหมือนกันค่ะ อุณหภูมิ Temperature temperature ความยาว Length เราจะได้ยินคำว่า long บ่อยๆ ใช่ไหมคะ แต่ long คือคำว่ายาวค่ะ ถ้าเป็นคำนามอย่างเงี้ย ถ้าเป็น noun ความยาวอย่างเงี้ยค่ะ ใช้คำว่า length ความกว้าง Width.
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับน้องๆ หรือผู้ปกครองที่ต้องการจะหาติวเตอร์สอนพิเศษวิชา Mathematics Science หรือว่า English นะคะ สามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้ที่เพจ KruFern Bilingual เลยนะคะ ราคาเพียง สามร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แล้วพบกับคลิปดีๆ กันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ